สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อ
สบายดีพี่น้อง
พี่ใหม่ขับรถเนาะ ตอนนี้เฮาสิไปซื้อปุ๋ยเนาะไปบ้านกะ หอดเวลาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหอดเวลาแล้วเฮาสิได้บ้านปุ๋ยแล้วเฮาสิเด้งกาเฮาแหละเนาะเพอกาเฮายาวแหละ
บ่เห็นเนาะ
เอ๊ะหาดเราบ่ได้ใช้บ่ เฮาบ่ถามเราบ่เฮ็ด
บ่
หรือว่าเฮาสิไปนู่นสวรรค์บ่ไปร้านบ้านนู่นสวรรค์
อยู่นครสวรรค์เนาะมีบ่นครสวรรค์
จังได๋เฮาก็ไปเบิ่งก่อนนั่นแหละตอนมีบ่มีเฮาก็ไปถามเบิ่งก่อนเนาะ
จำเสด็จเนาะ
โอ้ยฮะเออเฮาก็ไปฮอดพุ่นแหละฮอดมันโคไปหยังก็ว่าไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
นี่
ฮอดที่นี่
ที่นี่เขาบอกมาเนาะมันแพงหลายบ่จ้ะ
เนาะอย่างว่ามันแพงแล้วเขาก็บ่ได้เอามาเนาะบ่อีกอย่างหนึงพอมันแพงคนเขาเจ้าก็บ่ซื้อใส่กันเนาะได้กันน้อยๆ เขาก็เลยบ่ค่อยได้เอามา
บ่น่าเชื่อว่าอยู่นะถามเขาบอกมาขายเพราะว่าเขาบ่ได้ถามเบิ่งบ่เนาะ
เออ
ว่ามันมากเขาต้องมีเด้อ
ไปพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เขาคือขี่รถเด่นได้หรอแล้วมื้อนี้ เขาขี่รถเด่นได้หรอแล้วมื้อนี้
แต่น้องมีจักบ่ทัน
เนาะ เอาก่อนตามเราก่อน แต่บ่มีเฮ็ดอะไร กราฟ เดี๋ยวเขามาถามกันเนาะ
ยายมีผู้เลี้ยงขายอยู่บ่ ที่นี่บ่
ไป
กลับไปถึง
ฮะ
เอาพอเห็นหลายหานแถวนี้หุ้ยไผเอามามันแพงบ่จ้ะ
เออ คือจังไหนเนาะ เออแปลกน้าลานเด้ซะ
ตลาดหันมี
เออเอาเขาคือบ่ไปน้าลานแต่ทีแรก
ข่อยว่าสิถามแต่อยู่ว่าปานนาลานบ่หรือว่ามาบัน
เออนะ เออนะจะบ่ถามข่อยก่อนข่อยบ่ได้คิดนะหาว่าน้าลานมีน่ะ ข่อยคิดบ่ได้ออกนะหา
ว่าเขาสิไปซื้อหน้าร้านเลยบ่
เออไปเมื่อจ้ะมันน้าลานน่ะมันไกลบ้านเฮา มันไกลหมองเฮาสวนเฮาน้าลาน จะกล่าวมาฮอดบัด แล้วพ่อแม่พี่น้อง กลับไปนั่นละอะไรจะขี่มากกว่าขี่รถเด่นนะนี่ปีใหม่
เพราะว่าขอชอบแต่ว่าขี่รถ
เออแบบ บรรยากาศแดงๆแน่นี่มันก็ขี่รถเด่นบ่ฮ้อนพอขี่อยู่ มากันขี่รถเด่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิค่ะ ชอบเอื่อยเนาะ ชอบเอื่อยเนาะพากันขี่รถเด่นนะ
เพราะว่าสิลองบอกมือให้กล่องมันอยู่ท้ายบ่อยู่บ่
บ่อ้าวมันสิเป็นบ่บ่แม่นมันบ่แม่น
เพราะว่ามันเกี่ยวกับเฮาโบก
บ่มันบ่ได้ไฮเทค
ลองโบกเบิ่งค่ะลองโบกเบิ่งค่ะ
มันบ่ได้ไฮเทคปานนั้นนะ ของราคาบ่กินบ่กินพัน น่าสิประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยรถสิไป พ่อแม่พี่น้องปีใหม่
บ่ทั้งหน้าทั้งหน้า
บ่มี
ว่าจะใช้งาน ได้มาท่องบ่
มาแตงเขางาม
โอ
เรางาม
้
ปลูกเองบ่นี่หรือว่าซื้อต่อ
ปลูกเองซื้อแน่
ปลูกเองพี่น้องซื้อน้ำข่อยก็สิมาซื้อแล้วต่อ
โอ้ขัดจะมาค่ะ
ขายจังไดนี่ตัวนี้ของโหด
รัก2,000
พัก2,000
หัวขายก็ได้มันต่างๆของเจ้าหา
เอาพอดี
เอาไปลงแพกันอยู่อันต่างหลางเด้ออันต่างหลางเขามาซื้อซอยได้ละ
พัก 1,500บ่ได้บ่
บ่ได้ ซื้อเขาตัวนี้
คือซอยบนเด้อเสียบ่นะเด้อ
อันนี้โลเท่าไหร่นี่เธอดิ
โล20,000
เอาโลหนึ่ง
ห้องให้ปากมันข้าวเดียว
หมึกแตงขายจังได
มื้ออื่นบอกวันต่างหลางมาซื้อซอยหลายๆเด้อ
อ๋อเดี๋ยว คอยสิบอก
อยู่ดีจะสีโดมยี่พาไปเอานี่เอาน้ำปากก่อน
เมื่อเท่าไหร่ก็เอ่ย
เลือกเบิ่งตามหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ เฮ้ยตรงมาเลย
มีไฮซีมอยู่วะนี่
โอ้มันมีหมักแตงถั่วดิน
ตามปุ่นบ่ได้ถือมีดมา <laughs> ถือมีดมาให้ซีมก่อนนะบ่ยากนะ
ข้าวโพด ป๊าดเต็มรถพ่อแม่พี่น้อง
ไปอยู่น้ำเอื่อยเด้อ
ไม่ใหญ่จะไปขายเป็นโลวะเลยว่ะจังไหนสิเอาลวกกันหน่อยหวานๆนะ
ไปอยู่น้ำเอื่อยเด้อกินเด้อน้ำ
เค็ม
<laughs> จะชื่อว่าหน่วยไรบานบ่บานเนาะ
คอยบ่ฮู้แล้วว่าหน่วยสีเข็มๆปอ
มานะลงหันมาหน้าผูกขึ้นมาเนี่ย
อ๋อสีเข็มๆปอม
ว้าวว่าบักแตงมันกระโพดนี่มาเอา
ยังน่าหาไข่นี่นะ
มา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 
ในบ้านกิน
สิแจกว่ากระแตงมากระโพดนี่มาเอาโลดนี่
โลดจะไหนได้ทดิน
มันหลายๆเนาะ
โล 20,000พี่น้อง ว่า
เอาว่าข้าวโพด
ๆเอา
อยากอยู่บ่
เอามาต้มกินอยู่นะ
มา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 
บ่มีหยังเฮ็ดกันต้มข้าวโพดกิน
ก็เชื่อมักแตงนะเขาสิไป
โลดเศร้าบ่ข่าวเมื่อบาน
จักหน่อย
จะได้สัก
เขาเรียกซอยปะ
เอามาซื้อ
มันเอิ้นเขาเอิ้นมะกะโพดเป็นหยัง เฮ็ดห่ออันนั้นเด้เนาะพี่
แตงมาแต
เอา
ง
เขาเอิ้นห่อมะกะโพด
บ่สิเลือกให้ซะ
มามามา
เออเลือกให้ได้เอื้อย
ปีหนึ่งมีเทื่อเดียว
เดี๋ยว เอาหลายมีเงินจ่ายอยู่บ่เอาหลายมีเงินจ่ายอยู่บ่
จะมีจ่ายบ่จะ จะให้กับเบิดทีเดียวว่าเงินถึง <laughs> เบิดมือเดียวเด้อ
สิมีเงินไปซื้อปุ๋ยอยู่บ่ล่ะวันนี้พี่น้อง
เท่าใดดีนี่
มันเขาเลือกแตงก็เด้อเพราะว่าของที่ข้อยมักกินที่สุด
เออ ไปไหมไปเดี๋ยว
บวช
25
สุกแล้วต้น
เจ้าเต้นี่เขาขาย15นี่
เอาหลายนี่โลดอยู่วะเนี่ย
ฮะเสียวหลายปานใด
ข้อยเอาหลายหน่วยนี่
เท่าไหร่ใช่ไหม
โดดได้นี่ขอถ่ายจะออก YouTube อยู่
ใจสิ
มีการคู่กัน
ขายโลด
บอกว่าซ่าหน่วย
อยู่เนี่ย
ว่า
ใหญ่
มีการคู่กัน
คนเบิ่ง ว่าคนเบิ่งหลายๆอยากไปซื้อแถวบ้านอยู่
คอยโปรโมทให้เจ้า
เรางามเด้อ
เออนี่จะโปรโมทให้เจ้านี่
คอยโปรโมทให้เจ้านี่
ว่าเออ
คอยซอยสติว
ว่ามาแต่เรางามพุ่นเขา
อัน
ง่าย
ต้องการเจ้าโลด
นั้นเจ้าสีดำก็สิไปหาเจ้าหั่นแหละ
ตัวนี้เท่าไหร่ 15 ตัวนี้
ได้มือได้ละสีดำ
ตอนนี้
ก็ 20,000
ได้สีดำอยู่บ่สาววะนี่เฮ้ดำบ๊ายบายแล้วสิหาเงินก็จักมือสองมือขอจองก่อน
15 เออนี่ พ่อแม่พี่น้อง
พวกเขาอยู่ต่างประเทศเขาเบิ่งแน่นบ่เคยเห็น
หน่อย
เดือนออกมา
บ่มีเลย
<laughs>
เดือนออกมา
มามามาบ่เซ็ตมา
สรุปแล้วคือหน่วยปลอมหวานกว่าหน่วยยาว
ก็แม่นแล้วมันเช้าหน่วยมันยาวไปแล้วมันก็ได้ยาวหน่วยหนึ่งป้อมหันเสือมันบาน
บอก
มามาพี่น้อง
ได้ว่าจังได๋
เขาจังน้อย
เอาโลด
เนี่ย
ยาม
เอาโลดเลือก
เราเดือกให้
มันค่ำก่อน
เอาโลด 40
เนาะเดือกข้าวโพดให้
ยามมันค่ำมันแหละ
50 30 10 พันนี่เบิดเลือกเอาโลด
โลยังสิ
20,000บ่แพง
โอ้ อันนี้มันนี่เสียนเดือกเลย
เรื่องว่าเป็นเรา
<laughs> พ่อแม่พี่น้องเสียนเดือกได้นี่ดูท่าทางธรรมะทะแม่นน่ะเดือกคักอะนี่เป็นเดือกใหม่ดูดิ เออลูกไง
เอาได้เราอยากต่อได้อ่ะ
แน่
เอาเอาซื้อมาอีกจังหน่อย
ของยากกับต่อลงก็ยังว่าบ่ไหลสนะ
หาซื้อไม้ซื้อซอยอีกสิ
ถุงละเก้าบ่นี่ บัดซาต่อบ่ได้เด้แม่
เขาเลือกแล้วตัวนี้ เลือกเอาในตรง
โลเท่าไหร่
20,000
ตัวดินก็โล
อืม
อุ้ยมักแตก
เลือกเอาเลือกเอา
เสียเสียคัก
เขาสิว่าแล้วป้าสันจะเดือกคักเดือกแน่เนาะ
เดือกจริงเดือกจังนี้ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยปีใหม่
เดือกจริงเดือกจัง
มันคือกันหมดน่ะแล้ว
เอาหน่วยหน่อยนี่นะ
กับหน่วยนี่นับเนาะ
เออเจ้าก็จะเอาแล้วชื่อหนักเลยเด้อ
บัวเป็นหยังหรอกเขาใส่ซาเล้ง
อ๋อซื้อซอยได้
นี่บ่มันหอม
แหน่พ่อค้าแล้วบอกว่าซื้อซอยหลายๆเขาต้องซื้อซอยเราหลายๆ
เออจะแล้ว <laughs> เราต้องลดได้หลายได้พ่อค่ะ
ได้
เดี๋ยวให้ปีใหม่จ่าย <laughs>
แตงมาแตงแตงทุกเด้อ
ใจเด้อ
แตงก็ได้แตงเด้อ มันขี่รถ
ไป
กายแล้วมันดอกแม่น
บ่แม่น 60 บ่ อันเด้หน่อย บ่แม่นหมายถึงว่า เขาเอาข้าวโพดเศร้าเขา20,000แต่ว่าเนาะ10หน่วย ข้าวโพด แล้วก็ถั่วดิน20,000แม่นบ่แล้วก็ต้องทอด40
ไม่ค่ะทอนเขาสิได้กำไรได้นี่ <laughs> ก็ได้ให้เราทอนใหม่อย่าเราดูเนาะพ่อแม่พี่น้องเราทอนเงินพี่น้องให้เราทอน
หยัดแล้วรูปหยัดแล้วรูป
บ่ทันได้ดำจ้ะบ่ะ
ใหม่
หาหน่วย
ไป
โอ้ดูใหญ่พี่แม่
หน่วยละ 35,000พี่น้องต่อค่ะจ้ะ
ต่อข้าวสารสาพันซุกเลยบ่
คนมันไห้แท้ไห้ว่าไห้เอามันไปนะ
เออนี่ตัวนี้บื้ออื่น
กูห้องนะ
ตัวนั้น
กูห้องจนสุดเสียงว่าให้เอามันไปนะ ให้มันเอามันไปนะ
<laughs>
ไห้เนาะ
แม่พี่น้องหายจนดับ มันสิเคยก็ได้บ่อยากเอามันไปเนาะมีแต่หายอยากไปนำแต่ก็
โอ้ยอดเลยมันสิยะ
จะหายน้ำอาบอกว้ายร้านกูหายว้าย
ไห้จนสะอื้น พอจะได้กับว่าเศร้ากูจน ว่าเด็กน้อยซึ่งนี่กูเป็นปลาสิ จะว่ามาเอามันไปนั่งกับบ่ เอามันไปโคตรแม่ไปสิยะ
ซื้อบักแตงกับมันนะจะว่าหน่วยใช้แม่เอ๋ยรุ่นดาวเบิ้ง
อะไร
หน่วยในโดดค่ะ
40,000
ถูกต้องหน่วยนี้40หน่วยนะคะ20,000
แต่ว่าต่อเขา
แต่ว่าต่อค่ะจ้ะ
ได้35
สิซื้อมาเฮ็ดอะไรนี่
ปาดกินได้เวลาเมื่อยๆเวลานี่ตัวนี้สิปาดตัวนี้พอกินแล้ว ดูนี่
ก็เอิ้นแตงอิหยัง
แตงจริง แม่นบ่
แม่นบ่ว่าแม่นแตงไทยบ่
แตงไทยบ่
แตงไทยหรือแตงจริง
แตงจริงมาเขาเอิ้นแตงจริงก่อนแต่ไทยเขาเอิ้นแตงไทย
แตงจริงแตงไทย
เออ
แม่น
ตัวนี้ฮะพ่อปาดแล้วตัวนี้ฮะ
หน่วยใหญ่
เมื่อปาดอยู่เพื่อนก็ได้
เออ
เออหน่วยนี้บวมนะโอ้ยข้าวโพดอิหยัง
เออ ซุกเลย
สาลี
2 4 6 8
บรรยากาศแดงๆเนาะค่ำนะใกล้สิได้เมื่อละ
เอากระสอบไม่ใช่ค่ะ
มาเฮาก็บ่ได้มาทางนิดๆหน่อยๆเนาะจูดป้า อ่ะพี่คลิป
ใช้ว่าโตถึกเลขโตสิจ่ายสุดท้ายมีแต่เฮาจ่าย
จะจ่ายตัวนี้ตัวก่อยมาก่อนจิจ่ายก๋วยเตี๋ยวจ่ายก๋วยเตี๋ยวจ่ายอันนั้นเด้ ตัวนี้จะจ่าย <laughs> ไปซื้อบุ้ยกะไปซื้อบุ้ยกับอะไรบุ้ยจ้ะพ่อแม่พี่น้องบุ้ยบ่มีอยู่บ้านโคกว่าสิไปหน้าร้าน ทางนู้นเดินหน้าร้านพ่อแม่พี่น้องไปทางนู้น แล้วก็ บ่ได้ไปเฮาก็เอาไว้มื้ออื่นบ่หรือจะได้เนาะจังได๋จังว่ากันเพราะว่าซื้อของได้แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยซื้อของได้สินักสิหิวมานัก แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็สาวสก๊อยสิขอจบเพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ขอบคุณขอบใจที่เขามาติดตามรับชมเด้อถ้าถูกใจก็อย่าลืม
จะได้กะ กดไล
กดไลค์เด้อพี่น้องเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่เนาะคลิปหน้า
ค์ แล้วคลิปนี้ก็บ๊ายบาย บ่ได้ว่า